คุณพ่อคุณแม่อีกนะครับเป็นแสนคน นะครับที่ได้ร่วมโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับฟุตบอลเดี๋ยวนี้นะครับเป็นสามารถให้เด็กๆเลี้ยงชีพได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้วนะครับถ้าเด็กๆคนไหนมีความสามารถเฉพาะนะครับเรื่องฟุตบอลนะครับสนับสนุนส่งเสริมนะครับก็หวังว่าจะเป็นนักฟุตบอลแล้วก็จะเป็นอาชีพได้เต็มตัว ในพรีเมียร์ลีกนะครับในยุโรปเขาฟุตบอลเป็นอาชีพมานานแล้วนะครับบ้านเรา กำลังจะพัฒนาตามเขานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่า ใคร คิดว่าตัวเองพกเงินลงมาแล้วทำเงินหล่น มารับที่ครูได้แต่ครูไม่